อย่างที่ห้าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเราก็ทำบุญอุทิศไปให้แต่ตอนนี้ ท่านยังไม่ได้ล่วงลับยังไม่ได้เสียก็ทำบุญขณะที่เป็น ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละดีกว่า ตายไปแล้วทำบุญไปให้ ใช่ไหมโยม อย่างนั้นไหม เห็นหลายคนหลายท่านเวลาพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ไปเคาะข้างศพข้างโลงแม่ รักษาศีลนะรับศีลจากพระนะจ๊ะแม่ พวกหนูนำอาหารมาให้เจ้าจ้าอยู่ข้างหน้าโลงแม่นี่แหละแม่มากินนะอาหารเสื้อผ้าอะไรที่แม่ชอบลูกก็หามาให้แล้ว เกิดประโยชน์หรือไม่มากน้อยหรือไม่นั่นก็คิดเอาไปแล้วกัน นะ นี่เป็นหน้าที่ของบุตรธิดาที่จะบำรุงบิดามารดาท่านพูดไว้ในสูตรนี้มีแค่นี้แต่สิ่งที่จะทำให้ยิ่งขึ้นไปก็มีอีกนะ ผู้มีปัญญาทั้งหลายก็ไปคิดเอาว่า แต่มันพระเจ้าพูดมีแค่นี้5อย่างแต่ว่าในที่อื่นท่านก็พูดไปเยอะอยู่นะแต่ว่าในสูตรเนี้ยมาในสูตรเนี้ยท่านบอกว่ามี5อย่าง ส่วน หน้าที่ที่ บิดามารดา ทำตอบแทนกับบุตรธิดาท่านก็บอกไว้ก็มี5อย่างเหมือนกันนะใครที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ฟังไว้กันแล้วกันนะ อย่างที่หนึ่งท่านบอกว่า ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว แน่นอนว่า เราเกิดมาเนี่ยไม่มีใคร อยากให้ลูกได้ประพฤติความทำความชั่ว ทำไมครับเขาถึงเป็นเองใช่ไหม บางคนบอกว่าโยมก็สอนแล้วแต่เขาเป็นเอง อันนั้นมันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเหตุปัจจัย ยังไงบ้างจึงบอกว่าเขาเป็นเองทั้งที่เราก็พร่ำสอนอยู่แล้วหนึ่ง มันมามีสาเหตุมาจาก ขอโทษอย่าพูดอย่าเรียกว่าคำหยาบ มันมาก็เรียกว่าสันดาน สันดานแปลว่าสืบต่อบาลีเรียกว่าสันตานะแปลว่าสืบต่อ ถ้าเราทำความชั่วมากๆความชั่วนั้นก็จะสืบต่อไปเรื่อยๆผลักดันเป็นกำลังเป็นปัจจัยให้เราได้ เป็นอุปนิสัยปัจจัยให้เราได้ประพฤติชั่วในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี ปัจจุบัน ภพต่อไปการภพต่อไปล่วงอดีตผ่านไป นะก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้กระทำความชั่วอีกเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยตั้งแต่ครั้งคราวที่เราเป็นมนุษย์แล้ว นะ เรียกว่ามันมาจากสันดานส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี่แหละนะสิ่งแวดล้อมก็สำคัญนะการบอกกล่าวการสั่งสอนนี่ก็สำคัญ นะอย่างที่หนึ่งห้ามไม่ให้ทำความชั่วอย่างที่สอง สอนให้ตั้งอยู่ใน ความดี อย่างที่สามให้ศึกษาเล่าเรียน อย่างที่สี่หาคู่ครองที่สมควรให้ อย่างที่ห้ามอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันสมควร ในเวลาสมควรที่จะ รับทรัพย์มรดกนั่นแหละที่จะมอบหมายให้ลูกนะ นี่เป็นหน้าที่ที่ บุตรธิดาจะพึงทำตอบแทนนะ วันนี้ได้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย นะอย่าเพิ่งพนมมืออาจจะยังไม่จบก็ได้ อย่างหน้าที่อย่างหนึ่งสำคัญที่สุดนะ เมื่อ ญาติโยมทั้งหลาย ได้รับความอุปการะได้รับบุญ หมายความว่า ใครบ้างเนาะ ที่คิดว่าจะเกาะชายผ้าเหลือง ลูกๆหลานๆซึ่งจะบวชเนี่ยจะขอเกาะขึ้นสวรรค์ โดยเฉพาะคนไม่มีลูกไม่มีบุตรเนี่ยนะ มีใครคิดอย่างนั้นไหมคุณป้าคุณยายทั้งหลาย นะอยากจะขอเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์บ้าง นี่เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะก็มีคติในพระศาสนามีเหมือนกันว่า บางสัตว์บางตัวไปตกนรกเนี่ย เห็นเปลวไฟที่มันกำลังลุกไหม้เนี่ย ก็เป็นระลึกนึกถึงว่า เปลวไฟเนี่ยมันเหมือนกับผ้าเหลืองเหลือเกินที่เราเคยถวายพระไว้เคยได้จับชายผ้าเหลืองไว้อย่างเงี้ย จิตดวงนั้นก็เป็นกุศลตายจากอัตภาพที่เป็นสัตว์นรกก็ไปเกิดใน สุคติภูมิได้อันนี้ก็มีคติความเป็นไป ในพระไตรปิฎกก็ว่าไว้อย่างนี้ ส่วน มันมีหลายคนหลายท่าน นะที่บวชเข้ามาในพระศาสนาเนี่ยบางรูปบางท่านประพฤติตนดีก็ถือว่าดีได้กำไรแต่ว่าผู้บวชมาแล้วบางทีบวชมาแล้วประพฤติตนไม่เป็นประโยชน์ นะเคยเห็นพระเกเรไหม เคยใช่ไหม นั้นก็เลยบอกว่า คนที่จับชายผ้าเหลืองพระเกเรอย่างนั้นนะ อาตมาบอกว่าพากันไปตกนรกทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละที่จับผ้าเหลือง <laughs> นะ ใจความสำคัญก็คือเมื่อพระได้บวชมาแล้ว ประพฤติตนบำเพ็ญตนในพระศาสนาไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยอุทิศตนบำเพ็ญตนดูแลอุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์ อย่างเนี้ย เชื่อฟังครูบาอาจารย์ รักษาพระธรรมวินัยให้ดี นะความเป็นโยมก็ ไม่ว่าจะเป็นจะบวชกี่เดือนก็แล้วแต่ นะความเป็นโยมต้องทิ้งไป นึกถึงว่าเมื่อเช้าพระอาจารย์พระมหาบุญชูพระมหาเถระ ท่านบอกว่า คุยเรื่องอะไรนะเรื่องตัดผมนี่ไหมกับ โยมผู้ชายที่ไปช่างเป็นช่างถ่ายรูปเนี่ยคุยกับเรื่องตัดผมโกนหนวดอะไรเนี่ยนะ หลวงพ่อบอกว่า การที่จะบวชเนี่ยต้องละหลายๆอย่าง มันต้องตัดก่อนใช่ไหม ไม่บวชแล้วตัดผมได้ไหมผมยาวๆกระเซ็นกระเซ็นมาบวชได้ไหมไม่ได้เลยนะไหนๆก็จะมาบวชแล้วมันก็ต้องตัดนี่นะ ต้องตัดผมโกนผมโกนหนวดใช่ไหมฮะ เราพูดถึงอย่างนี้ว่าการที่จะสละบ้านสละเรือนมาบวชเป็นบรรพชิตเนี่ยเบื้องแรก ตั้งแต่ตัดผมก่อนเลยอ่ะนะใครเสียดายผมก็ไม่ต้องบวชกันแล้วกันนะ ใครเสียดายผมไม่ต้องบวชเสียดายคิ้วไม่ต้องบวชเสียดายหนวดไม่ต้องบวช <laughs> เพราะว่ามันตัดไม่ได้แค่นี้ก็ตัดไม่ได้ผู้ที่จะละโลกนี้เนี่ยไม่ใช่ละโลกนี้ละความเป็นคฤหัสถ์มาบวช เป็นบรรพชิตเนี่ย เบื้องแรกต้องตัดผม ตัดไม่ใช่ตัดตัวดีนะไม่ใช่ตัดผมแล้วเท่นะ ตัดผมเพื่อความกังวล ไม่ใช่ตัดแล้วเท่แต่ตัดเพื่อความกังวลเพราะว่าผมเนี่ย เดี๋ยวอุปัชฌาย์ก็จะสอน อยู่ในโบสถ์ว่าผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมี ลักษณะผิวพรรณสันฐานน่าเกลียด อย่างไรบ้างท่านก็จะสอนแต่จริงๆเนี่ย พุทธานุญาต ที่พระเจ้าให้บอกเกสาโลมาเนี่ยให้บอกผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย ให้บอกตอนที่ขณะที่ปรงผมไม่ใช่ให้บอกขณะที่อยู่ในอุโบสถ ไม่ใช่ให้กรรมฐานแบบนั้นให้อันนั้นเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีแต่ว่าอันที่จริงคือ ผู้ปรงผมโกนผมเนี่ย อุปัชฌาย์อาจารย์ผู้โกนผมเนี่ย จะต้องบอกพร้อมกันเลยกับขณะที่โกนเนี่ย ขณะที่ปรงผมเนี่ย บอกว่ายังไงว่า ท่านเอ๋ย ผม เป็นของไม่สวยไม่งาม ไหนใครเห็นว่า ผมเป็นของไม่สวยไม่งาม ยกมือน้อยๆหน่อยสั้นๆก็ได้ไม่ต้องยกสูง โยมทุกคนทุกท่าน นะผู้ชายไม่เท่าไหร่นะผู้หญิงเนี่ยโยมผู้หญิง อย่าหาว่าท่านขวางผู้หญิงก็แล้วกัน นะผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเป็นต้นนี่นะ รู้สึกจะพิเศษกว่าอย่างอื่นใช่ไหม ใครเป็นผู้หญิงก็คงจะรู้ ค่าน้ำอบน้ำหอมหมดไปกับผมเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมแต่ละปีแต่ละเดือน <laughs> มากกว่าสามีเอาไปซื้อเหล้าสิ <laughs> คือเรียกว่าพอๆกันพอๆกันเนาะ <laughs> นะถ้าทั้งสองฝ่ายลดเลิกได้ก็คงจะดีนะมีเงินเก็บเยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะบอกว่าเวลาปรงผมควรจะบอกว่า ท่านเอ๋ย ที่โยมมาตัดผมให้นะที่ป้ามาตัดผมให้ที่แม่ตัดผมให้นะให้พิจารณานะเพราะว่าท่านพระท่านสอนว่า ผมนั้นเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นของสกปรก ให้ทำความรู้สึกว่าเป็นของน่าเกลียด เป็นของน่าเกลียดเพราะว่า เราสังเกตดูว่า ถ้าเราไม่สระผมสัก3 วัน 7 วันขึ้นไปเนี่ย กลิ่นผม ก็จะหมักหมกลิ่นหมักหมของหลายๆอย่างก็จะมีกลิ่น อันนี้ภายนอกนะฮะ ภายในที่ ผมรากผมของเรามันหล่อเลี้ยงด้วยอะไรโยมทราบไหม หล่อเลี้ยงด้วยเลือดด้วยน้ำเหลือง น้ำหนอง เลือด สะอาดไหมล่ะน้ำหนองน้ำเหลืองสะอาดไหมล่ะไม่สะอาดทั้งหมดทั้งมวล มันมาจากของไม่สะอาดแต่เราไปถือว่ามันสะอาดมันสวยมันงามนะเพราะฉะนั้นการบวชเนี่ยจึงตัดก่อน ตัดผมก่อนเพื่อให้มันดูดีแล้วก็ ตัดความกังวลไม่ใช่ดูดีแบบเท่ๆนะ ให้มันเหมาะควรแก่สมณะ โยมไปเห็นไหมล่ะ มันมีนึกไปถึงอินเดียสิตอนเนี้ย พวกแก้ผ้าเนี่ยผมยาวๆเนี่ย <laughs> เขาก็บวชเหมือนกันแต่ว่า มันไม่น่าทัศนาจรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคนที่ ลัทธิของเราพระศาสนาของเราเนี่ยปลงผมปลงหนวดเนี่ย มันนำความเลื่อมใสมาให้แต่งตัวห่มผ้าสะอาดไม่ใช่ ขอโทษไม่ใช่ซกมกอย่างนั้น ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้หรอกถ้ามันซกมกเกินไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น จึงมีการรักษาบริขารอย่างดีบวชมาแล้วมีการรักษาบริขารอย่างดีไม่ให้จีวรเหม็นไม่ให้จีวรดำรักษาอย่างดีเพราะฉะนั้น อย่างที่หนึ่ง บวชคิดว่าจะบวชเนี่ยต้องตัดแล้ว นะต้องตัดมาตั้งแต่แรกแล้วที่ว่ามีความตั้งใจว่าจะบวชตั้งแต่กี่ปีแล้ว ฮะ5 ปีเริ่มตัดแล้วใช่ไหมเริ่มตัดเริ่มหรือว่ายังไม่เริ่มตัด <laughs> บวชก็บวชเลยใช่ไหมมันยังไม่ได้ตัดมาตัดเอาตอนบวชก็แล้วกันนะ มาทำใจเอาตอนบวชก็แล้วกันนะฮะแต่จริงๆท่านบอกว่า เมื่อเริ่มจะบวชเนี่ยก็ควรจะเริ่มตัดได้แล้ว เพื่อตัดความกังวลโดยเฉพาะผมขนเล็บฟันผมหนวดเล็บ ตัดทุกอย่างเลยนี่เรียกว่าตัดเบื้องต้นก่อนโดยท้ายที่สุดนั้น ตัด บิดามารดาตัดภรรยาตัดบุตรหญิงบุตรชายตัดญาติพี่น้องหมดเลยไม่มีความเกี่ยวข้องท่านบอกว่า ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วอย่างเนี้ย ก่อนจะจบแล้วเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังอีกสัก5 นาที คิดไปถึงพระโพธิสัตว์ของเราคือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยในครั้งที่ท่านออกบวชเนี่ย ใจของท่านอยากออกบวชมากเพราะว่าท่านบำเพ็ญความเป็นพระที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจของท่านจึงน้อมไปในเนกขัมมะในการออกบวช เพื่อจะไม่เกาะเกี่ยวใน กามโลกีในโลกโลกนะทุกภพ ทุกชาติพระองค์ก็จะหาทางออกบวช ในขณะนั้นท่าน เติบโตมาแล้ว บิดามารดาก็หาภรรยาให้เหมือนกับ โยมที่จะบวชเนี่ย มีลูกมาแล้วเนี่ยนะ ท่านบอกว่า อยากจะบวชเหลือเกิน นะแต่ว่าภรรยาไม่ให้บวช นะเบื้องแรกตั้งแต่เมื่อพ่อตาย นะ ท่านก็เลี้ยงพ่อแม่เมื่อพ่อตายก็เลี้ยงแม่นะเมื่อแม่คิดว่า พ่อตายแล้วนะ ว่าไม่มีคนทำงานช่วยเหลือถ้าเจ้าทำงานช่วยแม่ก็จะหนักแล้วก็จะเหนื่อย ก็หาเมียให้เพื่อจะช่วยแบ่งเบาภาระให้ของเจ้านะ ลูกชายก็บอกว่า ผมไม่ต้องการหรอกครับ ผมจะดูแลแม่เองเมื่อแม่ตายแล้วผมจะไปบวช แม่ไม่ต้องหาห่วงมาให้ผมหรอก <laughs> การมีภรรยามีบุตรเนี่ยนะโยมได้สองห่วงนะสองห่วงนะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าแม่ไม่ต้องหาห่วงมาให้ผมหรอกไม่ต้องมาหาของให้ผมหรอกนะแม่ก็บอกว่าไม่ได้นะ ยังไงก็ขอให้มีลูกชายได้สืบสกุลบ้าง ก็ ทนความตื้อของแม่ไม่ไหวก็แม่ก็ ต้องหาสตรีมาให้มาเป็นสะใภ้ นะอยู่กันไปอยู่กันมาทั้งที่ท่านไม่อยากได้นะแต่ก็มีแล้วก็ต้องมีใช่ไหม มีแล้วก็ต้องมี ไม่ช้านานก็เกิดบุตรขึ้น นะท่านก็คิดว่า บุตรของเราตั้งครรภ์เนี่ยตั้งครรภ์ขึ้นแล้วเนี่ย เราจะออกบวช นะเมื่อเกิดลูกกันแล้วเนี่ยจะทิ้งลูกทิ้งเมียไปบวชเลย เมียก็อ้อนวอนว่า พี่จ๋า อย่าเพิ่งไปเลย รอให้ลูกคลอดก่อน แล้วค่อยไปได้ไหม พระโพธิสัตว์ก็เห็นใจนะก็ รับปากว่าได้พี่จะรอให้ลูกคลอดก่อน พอลูกคลอดออกมา9 เดือน 10 เดือนท่านก็เก็บกระเป๋าเลยนะ เก็บกระเป๋าเก็บถุงย่ามเลยนะกลางคืนเที่ยงคืนจะหนีไปแล้ว ภรรยาก็เห็นพี่จะไปไหนเอ้าก็เธอสัญญากับฉันแล้วไม่ใช่หรือว่าจะให้พี่ไปพี่ก็จะไป ยังก่อนได้ไหมลูกเพิ่งคลอดยังเดินไม่ได้เลย ให้ลูกเดินก่อนเดินได้ก่อนได้ไหมอ้าวก็ใจอ่อนนะใจอ่อนก็อยู่ไปอยู่มานะ พอลูกเดินได้ก็จะเก็บของไปอีกแล้ว นะ ภรรยาก็บอกว่าลูกยังเดินได้ก็จริงแต่ว่า ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ฉันก็ต้องเหนื่อยให้ลูกโตกว่านี้ก่อนได้ไหม ถ้าว่าเราก็เข้าโรงเรียนก่อนได้ไหมนะ พระโพธิสัตว์ก็รับปาก พอ ลูกเดินได้อะไรได้เลี้ยงตัวเองได้ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ไปไปมามาได้ลูกเพิ่มมาอีกคนที่สองอีกแล้ว นะได้ลูกมาอีกคนที่สองก็คิดเหมือนกันแหละ คิดอย่างเงี้ย3 ครั้งจนลูกเกิดมา3 คน นะ ท่านก็เลยบอกว่า เอาคนที่สี่มันจะเกิดมาแน่นอนนะถ้าอย่างนั้นเราไม่มีทางได้ออกบวชแน่นอน จำใจจำเราจะต้องทิ้งไป จะอะไรก็แล้วแต่ใครจะเสียใจรู้ว่าต้องเสียใจแน่นอนแต่ว่าความตั้งใจเดิมที่ท่านได้ปรารถนาไว้ในแทบบาทมูลพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เมื่อเราได้เป็นพระพุทธเจ้าเราจะรื้อสัตว์ขนสัตว์เราบำเพ็ญบุญบารมีมาเพื่อเป็น พระพุทธเจ้า แม้แต่บุตรภรรยาสามีบุตรภรรยา พระโพธิสัตว์ก็ให้ทานได้ ดูครั้งพระเวสสันดรระลึกได้ไหม ว่าพระองค์ได้ถวายพระนางมัทรีพระนาง ลูกกัณหาชาลีเรียกว่าให้บุตรภรรยาเป็นทาน อย่างนั้นพระองค์ทำอย่างนั้นมาหลายชาตินะไม่ใช่ชาติพระเวสสันดรอย่างเดียวนะ ชาตินี้ก็เหมือนกัน มาคิดว่าถ้าจะมาใจอ่อนอย่างเนี้ย คงจะลูกเป็นโหลแล้วมั้งนะ ไปซะดีกว่าหนีไปเลยดีกว่า เมื่อตกดึกขึ้นมาเก็บกระเป๋า หนีออกไปเลยไม่บอกเพราะทุกคราวที่บอกเมียบอกว่าพี่จะไปแล้วแต่วันนี้ไม่บอกแล้วบอกแล้วก็โดน ขอร้องอีกนะก็เลยย่องเงียบออกไปเลยนะออกไปก็ไปบวชเป็นฤาษีได้ฌานสมาบัติก็ปล่อยลูกทั้งหลายลูกเมียก็ คงจะเลี้ยงกันเองได้ใช่ไหมท่านก็ไม่สนใจนิใจของพระโพธิสัตว์ยิ่งใหญ่อย่างนั้น ไม่ติด คือจะไปก็ไปจริงๆไม่ติดนี่คือหัวใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อบวชมาแล้วประโยชน์สูงสุดที่เราควรจะได้จะมีเนี่ยคิดว่าจะบวชกี่วันนะ กี่วันเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง นะเดือนหนึ่งก็หลวงพ่อก็เลยให้อาจารย์ให้พระอาจารย์เนี่ยมาเป็นพระพี่เลี้ยงคอยสั่งสอนนะ ก็ กะว่าจะทำให้ดีที่สุดนะเท่าที่กำลังและฝีมือมีนะแล้วท่านทั้งหลายก็ทราบว่า เป็นผู้ว่าง่ายอยู่แล้วพ่อแม่ก็เป็นผู้ เรียกว่าเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์มีเรียกว่ามีบุญพออยู่แล้วเลี้ยงลูกๆมาดีอยู่แล้วก็คงจะอาตมาก็คงไม่หนักใจ <laughs> นะไม่หนักใจก็คงจะใช้กำลังความสามารถนะสิ่งไหนที่ไม่รู้ก็พยายามจะให้รู้นะก็พยายามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถ้าเท่าที่เวลาเรามีอยู่ตั้งใจให้ดีที่สุดนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย อนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์ที่ได้นิมนต์มาร่วมครูบาอาจารย์ทั้งหลาย บุญอันใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาขอบุญนั้นจงเป็นพระวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลาย รู้แจ้งเห็นจริงในคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระองค์เข้าสู่พระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ
ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์มหา ณัฐวุฒิ วิสุทโธนะแต่รู้ว่าอาจารย์ มหาก้องใช่ไหมชื่อก้องก็ จำแม่นแต่ชื่อจริงใครก็ต้องนึกนะ เดี๋ยว ที่เราฟังธรรมเสร็จไปแล้วขั้นตอนต่อไปจะให้นาคทำพิธีขอขมาญาติผู้ใหญ่ เดี๋ยวเราจัดที่นั่งหันหน้าไปตรงนั้นให้คุณพ่อคุณแม่กับอาโกกับอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้นะ แล้วเราก็หันหน้าไปตรงนี้ แล้วแบงค์ไปเอาพานดอกไม้ที่เขาจัดมาให้จากสองพานเล็กนั้นมา บิวจัดที่นั่ง นั่งก่อนนะ ไม่ ญาติผู้ใหญ่เลยนะที่เคยอุ้มเคยป้อนข้าวเคยจูงเคยหอมเคยห่มผ้า ที่มีอุปการะคุณเชิญข้างหน้าเนาะ อาจารย์ท่านจะพาพิธีทำขอขมาลาโทษนะ คือมีแค่นี้เนาะมีแค่นี้เอาแค่นี้นะ มีไหม ได้พระกิ่งก็ได้นะเขาเรียกร้องพระกิ่งหน่อย ก็ยังมาเพิ่มก็ยังมาเพิ่ม หลังจากนั้นเราก็จะถวายทาน จะได้ทานอาหารกันจะได้ตามเวลา เป็นพิธีอันมงคลนะเป็นสิ่งที่ควรแสดงออกถึงความกตัญญูระลึกถึง บุญคุณ ค่านมที่เคยเลี้ยงดูมา ถ้าเราได้ทำพิธีขอขมาลาโทษก็จะเป็นสิริมงคลกับบรรดาลูกๆหลานๆนะ พร้อมแล้วเนาะสามเนาะได้เชิญพระอาจารย์นิมนต์อาจารย์มานะครับ
ครับเบื้องแรกก็ จะได้พากล่าวขอขมาลาโทษ บิดามารดาผู้มีพระคุณทั้งหลาย ซึ่งตั้งแต่ ได้เกิดมาเราอาจจะ พลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกายวาจาใจความคิดประทุษร้ายเมื่อไม่ได้ดังใจแล้วก็คิดประทุษร้ายบิดามารดาปู่ย่าตายาย นะเพื่อไม่ให้เป็นโทษแล้วก็เพื่อให้ ปฏิบัติได้สะดวกในเพศบรรพชิตไม่มีอุปสรรคขัดขวางเพื่อให้โทษนั้นมาลายหายสิ้นไปกลายเป็นอโหสิกรรมไปนะก็จะทำพิธีกราบขอขมาลาโทษบิดามารดาเนาะตั้งใจเนาะ ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นประธานพระศาสดาของเรา ก่อนที่เราจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัส พระพุทธเจ้าของเรามีความกตัญญูมาก เป็นผู้มีปัญญามีความกตัญญูมากแม้แต่บิดามารดาท่านก็กลับไปโปรดให้ท่านเหล่านั้นได้ รับ รสพระธรรม ตามสมควรแก่สติปัญญา เราตั้งนะโมสามจบเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมวจีกรรม มโนกรรม ที่ได้พลาดพลั้ง ล่วงเกิน บิดามารดา ของข้าพเจ้า บุญอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมา ขอยกบุญนั้น ให้แก่บิดามารดา และขอให้บิดามารดา โปรดอดโทษ ที่ข้ากับผม ได้เคยล่วงเกิน มานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อการบรรพชาอุปสมบท ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นไปด้วยดี ไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆ ขอให้พ่อแม่ทั้งขอให้บิดามารดา โปรดอดโทษ ที่ล่วงเกินนั้น แก่ข้ากับผม ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุมอบพานให้แล้วก็กราบที่เท้า บิดามารดา เข้าไป บิดามารดาคุณพ่อคุณแม่คุณป้าก็ให้ศีลให้พรเนาะให้ศีลให้พร นะ ให้ได้รับความสุขความเจริญในพระศาสนานะไว้ชัยให้ศีลให้พร นะ บวชไม่สึกยิ่งดีว่าอย่างนั้น นะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ศีลให้พรเนาะให้ศีลให้พร ต่อจากเนี้ยไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะขาดจากความเป็นพ่อเป็นแม่แล้วนะ มาเกิดใหม่เป็นพระภิกษุแล้วนะเป็นลูกเป็นพ่อของคนใหม่แล้วนะ สึกต่อไปก็ อาตมาก็ดีคืนให้โยมเหมือนเดิมเอาเสร็จพิธีแล้วก็เข้าที่ก็แล้วกันนะก็เชิญเข้าที่ โยมเอาธูปเทียนแผ่ไปตั้งไว้ที่เดิม
เชิญนั่งข้างหน้านะที่นั่งเดิมเลยที่นั่งทุกวันนี้แหละนะ ต่อไปเราจะได้ ถวายทานกันนะ ใช่ไหมพร้อมเนาะ พระนาคไปอุโบสถที่วัดเทพนิมิตรนะใน ตำบล เมืองนะ ตำบลหน้าเมืองนะ พระอุปัชฌาย์ ท่านรอรับที่โน่น